สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่เอกนัทสตูดิโอนะครับคราวนี้ก็มาถึงไพ่ number ที่ 20 แล้วนะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Judgment ก่อนที่เราจะไปดู concept ของไพ่ครับกับความหมายหรือว่าเนื้อหาต่างๆเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ ฝากแชร์ไปเพื่อคนที่อยากจะเรียนไพ่นะครับแล้วก็ฝากเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆ คนที่อยากจะศึกษาหาความรู้นะครับไม่ว่าจะไปสร้างเป็นอาชีพ หรือว่าเอาไปไว้เพื่อพัฒนาตัวเอง หรือว่าเอาไปเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตนะครับ พูดถึงไพ่ Judgment ครับในส่วนตัวของผมผมมองว่าเป็นไพ่ที่พูดถึงในแง่ของสัจธรรมอย่างดีไพ่ใบหนึ่งเลย เพราะว่า Judgment เนี่ย จะเป็นเรื่องของการพิพากษาครับ ไพ่ Judgment จะต่างจาก Justice Justice ก็คือไพ่พิพากษาเหมือนกัน แต่ว่า ในของ Justice ครับคือจะเป็นกระบวนการถ้ามองในแง่ของศาลเนี่ยก็คือจะเป็นกระบวนการในการที่กำลังจะพิจารณาโทษ หรือว่ากำลังจะตรวจสอบว่าคนคนนั้นมีความผิดหรือว่าไม่มีความผิดอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้าเป็น judgment ครับก็คือการพิพากษา ดังนั้นถ้า judgment เกิดขึ้นนะครับก็คือแสดงว่าการพิพากษาเนี่ย มันสิ้นสุดไปแล้ว พิพากษาโทษไปแล้ว หรือว่าจะได้รับรางวัลไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น judgment ก็คือสัจธรรม ที่ เกิดจากในกระบวนการที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วครับ ถ้าเกิดว่า ในระหว่างที่ judgment เนี่ยกำลังพิจารณาโทษอยู่ justice คือการตัดสินโทษไปเรียบร้อยว่าจะได้รับรางวัลหรือว่าจะได้รับโทษการลงโทษอะไรต่างๆ นั่นเอง judgment ครับ ถ้ามองในแง่ของอิทธิพลของดาราศาสตร์ครับ judgment อยู่ภายใต้อิทธิพลของไพ่ของดาวพลูโต แล้วก็เป็นธาตุน้ำครับ ดาวพลูโตครับเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล ซึ่งบางที่นะครับหรือว่าบางตำราผมไม่ได้อัปเดตนะฮะถ้าในแง่ของวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาให้ดาวพลูโตเนี่ยออกนอกระบบสุริยะหรือยังแต่ว่าในส่วนของการทำนายนะฮะหรือว่าในส่วนของโหราศาสตร์เนี่ย ดาวพลูโตครับยังนำมาใช้ในเรื่องของการทำนายอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจะมอง ในแง่ของวิทยาศาสตร์กับโหราศาสตร์นี่คนละเรื่องกันนะครับ อันนี้พูดไว้ก่อน ถ้าในปกรณัมครับดาวพลูโตก็คือเทพฮาเดส เทพฮาเดสเราก็จะรู้เลยว่าเป็นเทพที่เป็นพี่ใหญ่สุด ในสภา ยุโรเปียน หรือว่าในสภาของเทพกรีกโบราณนะฮะอันนี้ในเรื่องของเทพกรีกโบราณเนี่ยผมจะไม่ลง detail ลงลึกละกัน แต่ว่าถ้าในอนาคตนะครับมีเสียงเรียกร้องเข้ามา หรือว่าถ้าผมว่างหรือว่าอะไรเนี่ยผมอาจจะมาเล่าแยกให้ฟังละกันในแง่ของเชิงโหราศาสตร์ครับที่เกี่ยวกับปกรณัมต่างๆเนี่ย พูดถึงฮาเดสครับเป็นพี่ใหญ่ใน เทพสภาของโอลิมเปียน เทพของกรีกต่างๆนะครับ มักจะนำมาใช้ในแง่ของประวัติหรือว่าปกรณัมในเรื่องของการทำนาย เทพฮาเดสก็เหมือนกันครับ เทพฮาเดสเนี่ยตอนที่ซูสเนี่ยสู้กับเทพบิดาก็คือพ่อของตัวเองนั่นแหละก็คือเรียกว่ายึดอำนาจมา เทพฮาเดสก็ได้ครองตำแหน่งก็คือได้มาประจำตัวอยู่ที่ยมโลก ดังนั้นบุคลิกของเทพฮาเดสครับก็เป็นเทพที่ค่อนข้างจะเงียบขรึม เป็นเทพที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ดังนั้น Judgment ครับคนที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพลูโตเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่เงียบขรึม เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากสักนิดหนึ่ง เรียกว่าเป็นถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยก็เรียกว่าเป็นประเภทของ introvert แน่นอน ยังไม่พอครับมีอิทธิพลของธาตุน้ำเข้ามาด้วย ก็เป็นคนที่ค่อนข้างถ้าเรียกว่าเป็นน้ำเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นก้นมหาสมุทรเลยเพราะว่าค่อนข้างจะเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อน แต่ว่าอิทธิพลของคนที่ Judgment ครับจะเป็นคนที่สัมผัสค่อนข้างดี เซนส์ค่อนข้างแรง แล้วบางคนอาจจะ ชอบเจอในสิ่งที่คนทั่วไป ไม่ได้เจอหรือว่ามองเห็นในสิ่งที่คนไม่ค่อยเห็น อาจจะมีสัมผัสพิเศษมีsixth sense อะไรนี่แรงกล้าว่าอย่างนั้นนะครับ อาจจะเรียกว่าคนเห็นผีก็ได้ หรือว่าคนเห็นวิญญาณ หรือว่าคนมีลางสังหรณ์พิเศษอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่าทุกๆคนนะฮะอันนี้บอกว่าเฉพาะบางคน ดังนั้นครับไพ่ของคำพิพากษาเนี่ย ถ้าในแง่ของคนที่เชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมครับ ก็คือถ้าเกิดว่าไพ่พิพากษาออกมาเนี่ยถามว่าสิ่งที่เราทำมันจะ work ไหมจะประสบความสำเร็จในชีวิตไหมหรือว่าทำมันจะออกมาดีไหม ให้เรามองย้อนกลับไปเลยนะครับ ว่าต้นเหตุที่เราทำหรือว่าสิ่งที่เราทำไปอ่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า ถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ ถ้าจะ judgment ออกมาครับ คุณประสบความสำเร็จแน่นอน คุณผ่านเรื่องราวนั้นไปแน่นอน แต่สิ่งที่คุณทำมาถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ดีครับ คุณก็เตรียมรับผล กรรมหรือว่าผลเสียที่คุณทำไว้นะครับ อันนี้ใน concept ของไพ่ judgment นะครับ judgment กับ justice จะข้อแตกต่างกัน นะครับ แต่ว่าชื่อมันจะคล้ายๆกันนั่นเอง คราวนี้เรามาดูในเรื่องของงานครับ ในเรื่องของ judgment ครับ งานก็คือข่าวที่เรารอคอยครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายเนี่ย มันจะกำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าเรากำลังได้รับข่าวอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันดีครับ รับรองว่าข่าวที่คุณรอคอยเนี่ยมันเป็นเรื่องดีแน่นอน คุณจะได้รับข่าวดี หรือว่าคุณ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เราไม่ได้ ไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดี ข่าวที่คุณจะได้รับ หรือว่าจู่ๆคุณก็จะได้รับข่าวดีขึ้นมานั่นเอง อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการงานครับ มีถ้าเกิดว่าใครไปสมัครงานไว้ แล้ว ใครไปติดต่ออะไรไว้ ถ้ามันไม่มีการกระทำอะไรเกิดขึ้นนี่เป็นเรื่องไม่ดีครับคุณได้รับข่าวดีแน่นอนคราวนี้ในเรื่องของเงินครับ ก็อาจจะได้รับข่าวส่วนมากในเรื่องของ Judgment ครับจะเป็นเรื่องของข่าวคราวหรือว่าข่าวสารที่เราได้รับถ้าเป็นในเรื่องของเงินก็คุณอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน ถ้าไปขอสินเชื่อไว้ไปได้ขออนุมัติหรือว่าเงินกู้อะไรต่างๆไว้คุณก็จะได้รับข่าวในเร็ววันครับแต่จะเป็นข่าวดีว่าคุณ ได้อนุมัติเงินแล้วนะคุณเงินผ่านแล้วนะประมาณนั้นส่วนในเรื่องของความรักครับ มันก็จะมี การเห็นสัจธรรมกันเยอะขึ้นอย่างเช่นถ้าเป็นคู่รักที่อยู่ด้วยกันแล้วคนที่มีคู่แล้วนะครับ ความรักของคุณก็จะพัฒนาในแง่ที่ดีก็คือเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นมันอาจจะไม่หวานแหววหรือว่าจะมีช่วงโรแมนติกอะไรเพราะว่าบางคู่เนี่ยอาจจะอยู่กันมานานแล้วแต่ว่าอาจจะมีความเบื่อหน่าย เบื่อเซ็งกันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแต่ว่ามันจะมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นครับ มีการเข้าอกเข้าใจกันเยอะขึ้นมีการที่ว่าโอเคการที่ว่าปัญหามองเห็นปัญหากันเยอะขึ้นแล้วก็นำปัญหาตัวนั้นนะมาปรับใช้ให้ชีวิตคู่มันดีขึ้นหรือว่าถ้าใครยังเป็นโสดอยู่ ไปอ้อยใครไว้ไปจีบใครไว้ครับก็จะได้รับข่าวดีได้รับการตอบรับที่ดีกลับมา ถ้าในเรื่องของสุขภาพครับเรื่องสุขภาพก็ยังแข็งแรงดีอยู่ในส่วนของอาชีพครับในเรื่องของ Judgment ครับคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกมูลนิธิหรือว่าทำการกุศลอะไรต่างๆเนี่ยจะช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้น หรือว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับมูลนิธิหรือว่าการกุศลอะไรต่างๆก็จะถูกดวงครับหรือว่าถ้าใครมีงานประจำอยู่แล้วอยากจะแก้ดวงหรืออยากจะทำให้ชีวิตดีขึ้นหรืออยากจะเสริมดวงนี่ก็สามารถทำเกี่ยวกับอะไรที่เป็นองค์กรการกุศลได้ก็จะเสริมดวงได้ดีมากครับ สำหรับ Judgment ก็จะต่างจาก Justice Justice ก็คือในเรื่องของการที่กำลังพิจารณาส่วน Judgment คือบทสรุปของชีวิตครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ